กันต่อกับพรรคเป็นธรรมก็มีความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่ามีการประกาศปลดคุณกัณวีร์สืบแสงนะครับจากการเป็นเลขาธิการพรรคเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกว่าการที่ปลดในครั้งนี้เนื่องจากคุณกัณวีร์เนี่ยอ้างมติพรรคไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับในเพจ Facebook ของพรรคเป็นธรรมนะครับก็มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าเนื่องด้วยสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องขณะที่ปัญหาปากท้องและความเดือดร้อนของประชาชนยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเพียงพอการบริหารประเทศไม่ทันต่อสถานการณ์และประเทศกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงใกล้การเลือกตั้งที่จะมาถึงการเตรียมความพร้อมและการวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งด้านนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนจึงเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นพรรคเป็นธรรมจึงจำเป็นต้องปรับโครงสร้างภายในให้มีความพร้อมและเข้มแข็งยิ่งขึ้นทั้งในระดับผู้นำและฝ่ายบริหารเพื่อให้การตัดสินใจทางการเมืองเป็นไปในทิศทางเดียวกันเคารพต่อข้อบังคับของพรรคโปร่งใสตรวจสอบได้และสามารถทำงานรับใช้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้นพรรคขอแจ้งให้ทราบว่า 1. ปิติพงษ์เต็มเจริญได้แสดงเจตจำนงลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นธรรม 2. พรรคมีมติให้ปลดกัณวีร์สืบแสงออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคเป็นธรรมมีผลนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เหตุผลบอกว่าเนื่องจากได้กระทำการอันขัดต่อข้อบังคับพรรคโดยแอบอ้างใช้มติพรรคในการสนับสนุนการเลือกนายกครั้งที่ผ่านมาโดยมิได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบทั้งที่ข้อบังคับพรรคกำหนดให้ต้องได้รับมติจากคณะกรรมการบริหารพรรคในประเด็นการสนับสนุนบุคคลให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ทางพรรคนะครับยังมีการคอมเมนต์ในโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าพรรคจำเป็นต้องปลดเลขาธิการพรรคเพราะสมาชิกได้ถามเข้ามามากว่าคุณกัณวีร์ได้ขอมติจากกรรมการบริหารพรรคหรือไม่ซึ่งไม่มีการประชุมตามข้อบังคับพรรคนะครับหัวหน้าจึงต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วก็ในขณะที่มีตำแหน่งเป็นเลขาพรรคได้เปิดรับผู้สมัครร่วมงานและผู้สมัครสสซึ่งบอกว่าเป็นพรรคใหม่ตามที่ปรากฏในเพจส่วนตัวทำให้เกิดคำถามและความไม่พอใจจากสมาชิกว่าควรทำหรือไม่ พรรคเปิดโอกาสให้คุณกัณวีร์ทำงานมาตลอดโดยไม่ก้าวก่าย ในงานของสสแต่ว่าในช่วงนี้พรรคต้องมีความชัดเจนในการทำงานและต้องปฏิบัติตามข้อบังคับพรรคด้วยนะครับนี่เป็นแถลงจากทางพรรคว่าปลดคุณกัณวีร์แล้วส่วนคุณกัณวีร์ก็มีการโพสต์ Facebook เหมือนกันว่าขอบคุณครับแล้วก็บอกกับคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าให้คุณกัณวีร์เนี่ยตั้งพรรคใหม่เห็นบอกว่ามาตอบนะบอกว่ารอเลยครับ
ค่ะ